คุณผู้ชมคะ Life Variety ในช่วงนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับผู้หญิงเก่งค่ะ แล้วก็แกร่งอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของไอ้เลยทีเดียวประทับใจมากนะคะและตอนนี้ก็อยู่กับคุณสสรังสิมารอดรัศมีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คือ พี่รังสิมาขออนุญาตเรียกพี่รังสิมานะคะ ว่าพี่รังสิมาเนี่ยเป็นแบบขวัญใจของหนูมากเลยนะคะเพราะว่าเก่งมากนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณ
ขอทราบนิดนึงค่ะไอ้ก็อยากทราบนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็คิดว่าคงอยากทราบนะคะ ว่าความเป็นมานะคะ ก่อนที่จะมาเป็นสส ที่เก่งขนาดนี้นะคะ เริ่มยังไงบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยไม่ตัวเองไม่ได้คิดว่าอยากจะมาเป็นสสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยมีความฝันเลยอะเพราะว่าไม่ชอบนักการเมือง
ค่ะ
เหตุที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งฟังเขาไม่รู้เรื่องเพราะเขาพูดภาษากฎหมายแล้วเราเนี่ยเรียนพยาบาลเราก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านกฎหมายนะคะ
อืม ค่ะ
และอีกประการหนึ่งคือที่ไม่ชอบคือสสเนี่ยขี้โกง
อืม
นะแล้วก็ ชอบ ซื้อเสียง แล้วก็มีอิทธิพล แต่ว่าไม่รู้ ว่าชีวิตผกผันยังไงนะคะ กลายมาเป็นนักการเมืองเหตุที่มาเป็นนักการเมืองเนี่ย เพราะว่า งบประมาณของสสเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะมีงบสสเนี่ยปีละ20 ล้านนะคะให้สสเนี่ยไป ซื้ออะไรก็ได้ให้ใครก็ได้
ค่ะ
ใน20 ล้านนี้แต่งบ20 ล้านเนี่ยสสก็ไปจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ โกงกินเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นรถคันหนึ่งเนี่ย ราคาสมมุติว่าคันหนึ่ง1.2 ล้านก็ไปซื้อเป็น1.3 ล้านก็กินเปล่าคันละ100,000นะคะหรือว่าของเด็กเล่นเนี่ยชุดหนึ่ง2,000ก็ไปซื้อของเด็กเล่นที่ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ ไปเบิกในราคาชุดละ20,000 พอเอาไปให้เด็กเล่นเนี่ยเด็กก็เกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เราเป็นพยาบาลเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ต้อง เย็บแผลให้กับเด็กเนี่ยตอนประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงเนี่ยวันหนึ่งบางทีก็2 รายบางวันก็รายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นเด็กเล็กๆซะส่วนใหญ่เพราะว่าของเด็กเล่นเนี่ยมันจะเป็น ของสำหรับเด็กที่อนุบาลนอกเกณฑ์อะไรเงี้ยถ้าเด็กน้ำตัวโตนิดนึงน้ำหนักมากเนี่ยมันก็ของเด็กเล่นเนี่ยมันก็จะแตกเป็นปากฉลามเพราะว่าของเด็กเล่นอันนี้เนี่ยมันไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานเพราะว่าเขาใช้ กระป๋องกะละมังที่แตกๆเนี่ยแล้วก็มาหลอมใหม่นะคะแล้วก็เอามาทำเป็นตัวต่อพอทำเป็นตัวต่อเนี่ย มันก็ เป็นกระดานลื่นบ้างเป็นบ้านหลังเล็กๆบ้างพอเสร็จแล้วเนี่ยเด็กที่น้ำหนักโตเนี่ยน้ำหนักมากเนี่ย
ค่ะ น้ำหนักมากหน่อย
มันก็จะแตกพอแตกแล้วไอ้ตัวต่อมันหลุดเนี่ยเวลาเล่นกระดานลื่นมันก็จะมาเสียบ
ค่ะ ค่ะ
ที่คอเสียบที่แขนอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่เราเนี่ยเย็บแผลให้เด็กเนี่ยเราก็เศร้าใจนะถ้าเป็นลูกหลานเราบ้างจะเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็เด็กเนี่ยก็ร้องทุกวันเลยเย็บแผลไปก็น้ำตาหยดไปก็เลยมีความคิดว่าทำยังไงจะให้นักการเมืองที่มันขี้โกงเนี่ยมันหมดไปจากประเทศไทย
ค่ะ
ก็ได้นั่งคุยกันกับ พยาบาลคุยกับหมอที่อยู่โรงพยาบาลเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่า จะแก้ได้ก็คือเราต้องไปเป็นเอง
ค่ะ
และเราไปเป็นเองเนี่ยเราก็ต้องไม่โกงด้วย เพราะนั้นเนี่ย ก็ ทุกคน ก็บอกว่า พี่โอลงเองสิ เราต้องลงเองนะถ้าไปให้คนอื่นลงเนี่ยเดี๋ยวก็โกงอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็บอกว่าเราเนี่ยฐานะยากจนพ่อแม่ก็ไม่มีฐานะอะไร เราเรียนเราก็ต้องขอทุนเรียนแล้วเราก็ต้องทำงานไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่มีปัญญาที่จะมาเป็นนักการเมืองหรอกเพราะว่านักการเมืองเนี่ยหนึ่งจะต้องมี
ค่ะ
เอาโคตรเหง้าสักราชดีกว่านะเป็นนักการเมือง
ค่ะ
นะแล้วก็ อันที่สองเนี่ยจะต้องมี อิทธิพล อันที่สามเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้นำท้องถิ่น
ค่ะ
อันที่สี่ก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยสี่อย่างเนี่ยเราไม่มีเลยสักอย่างเดียวนะคะก็ไม่เคยใฝ่ฝัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าตัวเองจะมาเป็นเพราะว่ามันไม่มีคุณสมบัติสี่อย่างเนี่ย แต่จับพลัดจับผลู คือเราเนี่ยไปเรียนพยาบาลที่นราธิวาส
ค่ะ
แล้วก็ไปฝึกทำคลอดที่เบตง
ค่ะ
แล้วก็ไปฝึกจิตเวชที่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไปเรียนต่ออีกเนี่ยพยาบาลปริญญาตรีเนี่ยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
ค่ะ
ก็จะอยู่ภาคใต้อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้สัมผัสกับเพื่อนๆที่เป็นคนใต้เนี่ยคือทางใต้เนี่ยเขารักพรรคประชาธิปัตย์นะแล้วก็ทุกคนทางใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะรู้เรื่องการเมือง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปเรียนเราก็ได้สัมผัสนะ ได้รู้จักเพื่อนๆได้รู้ด้านการเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บังเอิญยุบสภานะคะยุบสภาปี35เนี่ย ปีไม่ใช่ปี35ปี39นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่สมุทรสงครามเนี่ย ไม่มีคนลงเลย
อืม
เป็นแบบมีสสคือร้อยตรีนุกูลธนิกุลคนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มานั่งคิดว่า ทำไมจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยชื่อจังหวัดเนี่ย ชื่อว่าสมุทรสงคราม
ค่ะ
มันต้องต่อสู้อะนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ๆจะมาให้เป็นสสแต่งตั้งคนแรกของประเทศไทยโดยที่คนแม่กลองไม่สู้เลยมันเป็นไปได้ยังไงมันไม่น่าเป็นไปได้อะนะ
อืม ค่ะ
ก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่า เนี่ย ยุบสภานะที่สมุทรสงครามนะไม่มีคนสู้เลย
อืม
เพราะว่าสสเก่าของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาแพ้สสนุกูลธนิกุลมาเนี่ย
ค่ะ
3 สมัยติดต่อกันเนี่ยเขาก็บอกเขาล้างมือแล้วเขาล้างมือจริงๆเขาก็ไม่มาเล่นเลย นี่ก็ไม่มีตัวพอไม่มีตัวเนี่ยบังเอิญเราเนี่ย จบที่มอ.รุ่นแรก นะคะ
ค่ะ
รุ่นน้องไปเรียนต่อ นะคะ ดิฉันก็เลยไปรับ ปริญญารุ่นน้องไปแสดงความยินดีก็เป็นช่วงที่ มีการ ยุบสภาพอดี
ค่ะ
ก็ไปเจอเพื่อนที่เรียนด้วยกัน
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยยุบสภาแล้วเนี่ย ทำไมเราไม่ลงสมัครสส เพราะว่าเป็นคนที่ต่อสู้เป็นคนที่สู้ให้กับส่วนรวมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นนักเดินขบวน
ค่ะ
อะไรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จบแล้วไม่บรรจุจบแล้วไม่ปรับตำแหน่งอะไรเงี้ยเราก็จะเดินขบวนอะไรเงี้ยก็ต่อสู้ให้กับเพื่อนๆในวิชาชีพพยาบาล
ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในขบวนนั้นทุกๆขบวนเลย
ทุ กขบวนเลยเพราะว่า
ค่ะ
เราสู้ด้วยความถูกต้องนะ
ค่ะ
สู้แบบประชาธิปไตยเราไม่ใช้กฎหมู่เป็นเหนือกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เพื่อนๆก็บอกว่า ถ้าเราไปเป็นเนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยวิชาชีพพยาบาลได้ด้วยเพราะว่าพยาบาลเนี่ยเข้ามาเป็นสสเนี่ยก็มีน้อย
ค่ะ ค่ะ
และอย่างวิชาชีพพยาบาลเนี่ยเป็นวิชาชีพที่มีความซื่อสัตย์นะคะคือเขาต้องให้เน้นเลยเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นใหญ่เพราะถ้าพยาบาลไม่ซื่อสัตย์เนี่ยคนไข้ตายหมดนะคะแล้วก็ให้เป็นคนที่มีความอดทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติของวิชาชีพพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ก็ ช่วยเราได้เยอะนะคะในการที่จะมาลงสมัครสสเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราเนี่ยเอกจิตเวชนะคะก็ใช้วิชาจิตเวชเนี่ยมาใช้ในการหาเสียงได้นะคะแล้วก็ใช้วิชาชีพพยาบาลเนี่ยในการวางแผนนะคะการหาเสียงอะไรเงี้ยจัดการ
ช่วยได้เยอะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาการทำงานมันจะต้องมีว่า6 โมงทำอะไร7 โมงทำอะไร8 โมงทำอะไร9 โมงเพราะพยาบาลเขาจะต้องมีแผนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนที่จะไปทำงานแต่ละวันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องขอบคุณวิชาชีพพยาบาลนะคะที่ ให้ดิฉันเนี่ยได้มา
ค่ะ
เป็นสสถึง4 สมัยถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นพยาบาลเนี่ยก็คิดว่าคงจะไม่ได้เป็นสส เพราะว่าไม่มีฐานเสียงแต่ฐานเสียงที่ได้มาเนี่ยก็ได้จากคนไข้จริงๆนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่รักในวิชาชีพมากถึงแม้ว่าตัวเนี่ยจะเป็นสสแล้วก็จริงนะคะแต่ใจเนี่ยยังเป็นพยาบาล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
1,000,000% นะคะเพราะฉะนั้นใครเนี่ยมาด่าพยาบาลเจอกันนะคะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ขอฝากไว้สักนิดนึงใช่ไหมคะ
ขอฝากไว้นะคะคือวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่มีแต่ให้นะคะแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับ พี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่เสียสละ
ค่ะ
ขนาดปัจจุบันนี้ พยาบาลเนี่ยทำงานหนักมากนะคะเงินเดือนก็น้อยสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็น้อยความมั่นคงในวิชาชีพเนี่ยก็น้อยนะคะแต่ทุกคนก็ยังเต็มใจนะคะที่จะทำงาน
ค่ะ
เพื่อที่ จะบริการให้กับพี่น้องประชาชนถ้าพยาบาลสไตร์นะประท้วงหมดทั้งประเทศเนี่ยคนไข้ตายวันหนึ่งเยอะนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็อย่า ด่าพยาบาลขอร้อง <laughs> ฝากไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ดิฉันเนี่ยก็สู้นะคะสู้โดย กระบวนการกระบวนการประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ คิดเอาไว้เลยว่าถ้าตราบใดดิฉันมาเป็นสสแล้วเนี่ย ฉันจะไม่ซื้อเสียงเด็ดขาด นะคะแล้วเป็นแล้วก็จะไม่โกงแผ่นดินเด็ดขาดเพราะนั้นเนี่ยสสก็มีอุดมการณ์ของสสนะคะว่า
ค่ะ
ตราบใดถ้าประชาชนยังเลือกให้มาเป็นตัวแทนเนี่ยดิฉันก็จะทำหน้าที่ให้เต็มความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ให้คุ้มค่ากับเงินเดือนที่ดิฉันได้รับเนี่ยถึง 113,560 บาทเนี่ยก็ทำให้เต็มที่เลยนะคะถ้าไม่เลือกเมื่อไหร่เนี่ยก็ไปทำอาชีพอื่นนะคะก็แต่ถ้าตราบใดยังอยู่ตรงนี้เนี่ยดิฉันก็คิดว่าดิฉันจะทำงานให้คุ้มค่าแล้วก็จะไม่โกงแผ่นดินเช่นกันเพราะนั้นขณะนี้เนี่ยที่มาเป็นสส4สมัยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อยู่ฝ่าย อยู่กรรมาธิการเนี่ยติดตามการบริหารงบประมาณ นะคะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ต่อสู้เรื่องการทุจริตนะคะ
ค่ะ
คอร์รัปชันเนี่ยดิฉันรับไม่ได้แล้วก็จะแช่งคนที่โกงแผ่นดินเนี่ยทุกครั้งทุกปีนะคะแม้กระทั่งอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้นะคะ25 26 27เนี่ยนะคะสสก็มี คิวนะคะที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจการทุจริตของรัฐบาลก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามนะคะการทำงานของสสในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ